Gallery Hoc นะครับ เกิดจากการรวมตัวกันของเราสามคนนะครับ สืบเนื่องจากว่าเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจากสถาบันเดียวกันด้วย เราทำงานต่อเนื่องกันมาตลอดตั้งแต่เรียนจบ แล้วก็เลยอยากจะทำแกลเลอรี่ร่วมกัน แล้วประจวบเหมาะกับว่าทาง River City เนี่ยเปิดพื้นที่ตรงนี้พอดีเราก็เลยมีลงความเห็นว่าเอ้ยมันก็น่าน่าสนใจที่จะมาทำในตรงนี้ครับ ทั้งห้องนี้ก็จะมีสามเทคนิคเลยสามคนสามเทคนิคนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะมีเป็นสื่อผสมด้วยผสมกับงาน painting สีน้ำมันนะครับ
ค่ะก็เทคนิคของกี้นะคะก็จะเป็นการใช้ด้ายค่ะเป็นตัว painting นะคะก็จะใช้คำจำกัดความว่าเป็น thread painting อะค่ะคือใช้ด้ายในการสร้างบรรยากาศเข้าไปในภาพเพราะถ้าเราใช้ผ้าเดี่ยวๆมันจะมีความเลี่ยนของวัสดุก็เลยเอาด้ายมาช่วยสร้างบรรยากาศอะค่ะให้ในภาพมันมีอากาศมันมีสเปซอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พัฒนาขั้นมาตอนปัจจุบันก็คือการนำสีของด้ายมาแทนสีในการ painting ค่ะ
เป็นเทคนิค drawing ครับ drawing ดินสอไขบนสีอะคริลิก ลักษณะงานก็จะเป็นใช้ใบหน้าเป็นสื่อเหมือนผลงานสื่อสารกับผู้ดูครับเหมือนเราคุยสื่อสารกัน อย่างเรื่องเนี้ยผมพูดถึงเรื่องของเล่นในวัยเด็กนะครับ แล้วก็เรานึกถึงความเปลี่ยนแปลงของของเล่นจากอดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกันอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยเป็นใบหน้าของผมแล้วก็ของเล่นนี่ก็จะเป็นของเล่นที่เหมือนเรานึกถึงของเล่นในสมัยนั้นนะครับวิดีโอเกมก็จะแบบยุคอดีตก็เป็นแปดบิตแต่ปัจจุบันมันไปไกลขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยครับ